สวัสดีครับทุกคนโชคกีต้าร์ชิวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับเพลง ที่ว่างนะครับก็เป็นเพลงเก่าๆเพลงหนึ่งของ Pause นะครับของวง Pause สำหรับเพลงนี้นะครับก็จะเป็นเพลงที่มีการตั้งสายลงครึ่งเสียงนะครับก็จะเป็นนะครับ E flat นะครับ B flat G flat นะครับ D flat A flat E flat นะครับ เริ่มต้นของเพลงนะครับตรงนี้จะเป็นท่อน intro นะครับท่อน intro ของเพลงนะครับจะเริ่มด้วยการที่แบบว่าเราจับเนี่ยเล่นเรียกว่าอันนี้เรียกคู่16นะครับ ถ้าคู่8จะเป็นแบบนี้ อันนี้คู่16นะครับเริ่มต้นนะครับควรจะใช้จับด้วยนิ้วนางนะฮะสาย1กับ นิ้วกลางสาย6แบบนี้นะครับจะเป็นเสียงเดียวกัน ลักษณะนี้นะครับ ดูนะครับตรงนี้เริ่มต้นท่อน intro นะครับเริ่มจำแบบนี้ก่อนนะครับง่ายๆครับ8 7 5 3 5 7 8 7 5 3นะครับแบบนี้2รอบนะครับ มาดูส่วนของมือขวานะครับมือขวาเราก็จะเล่น อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็คือจะมาเริ่มตรงนี้นะครับตรงเฟส10ตรงนี้ เนี่ยนิ้วที่ดีดก็คือนิ้วโป้งกับนิ้วนางพร้อมกันนะครับ จากนั้นนะครับท่อน intro ก็จะมีช่วงนี้ส่งเข้า นะครับ หลังจากท่อน intro ไปนะครับก็จะเป็นท่อน A นะครับตรงนี้เนี่ยผมขอเรียกว่าท่อน A นะครับจะเป็นคอร์ด C กับคอร์ด F นะครับ ใช้แค่คอร์ด C กับคอร์ด F เนี่ยทั้งหมด4รอบนะครับจะเท่ากับ8ห้องเวลาตีเป็นตีจังหวะแบบนี้นะครับลงลงลงขึ้นขึ้นลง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 ลงลงขึ้นทั้งหมด4รอบนะครับ จากนั้นนะครับจะเป็นท่อน B นะครับท่อน B เนี่ยจะเป็นคอร์ดนะครับ A minor B minor ต่อกันอย่างนี้ แล้วก็ C ตรงนี้คอร์ดละ2จังหวะนะครับ A minor B C นะครับ จากนั้นจะเข้าท่อน C นะครับ ท่อน C เนี่ยก็จะเป็นหักตรงนี้จริงๆจะลองคำว่าหักเคียงชิดใกล้เราก็จะเล่นคอร์ดละ2จังหวะ ตรงนี้จะเล่นทั้งหมด 4 รอบนะครับ จากนั้นจะเข้าท่อน D dog นะครับ ท่อน D dog เนี่ยจะมีแค่ 4 คอร์ด ตรงนี้จะร้องคำว่าแบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ คอร์ดละ2จังหวะเหมือนกัน จากนั้นนะครับก็จะเข้าท่อน intro อีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆ ตรงนี้ต้องเรียกว่าไม่ intro แล้วเป็นท่อนเรียกว่า instrument ละกัน ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะต่อด้วยนะครับ เริ่มกลับไปท่อน A นะครับ คราวนี้ท่อน A รอบที่ 2 เล่นเหมือนเดิม C F 4 รอบ นะครับ จากนั้นก็จะไปท่อน B เหมือนเดิมเลย แล้วก็ไปท่อน C นะครับ ท่อน C เนี่ยตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าก็เหมือนเดิมอีกนะครับ เล่นซ้ำ 4รอบนะครับ จากนั้นท่อน D นะครับ ท่อน D เนี่ย อันนี้จะเรียกว่าผมจะเรียกว่า D2 แล้วกันนะครับ D2 เนี่ยเราก็จะเล่นแบบนี้นะครับ เหมือนเดิม A minor F นะครับ G แล้วก็เป็น A flat B flat ตีแบบ4จังหวะ แล้วก็ปึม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 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เวลาตีลูกส่งก็เป็น1และ2และ3นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะไปท่อน C นะครับ2รอบนะครับ ท่อน C ก็คือท่อนที่เล่นแบบนี้ อันนี้เนี่ยจะต้องเล่นท่อน C 2รอบก็คือท่อน C เนี่ยจะต้องเล่น C E minor F G เนี่ย4รอบ แต่ถ้าเล่น2รอบก็เท่ากับเล่น8รอบนะครับผม จากนั้นก็จะกลับเข้าท่อน D นะครับ ท่อน D จะเป็น A minor เหมือนเดิม A minor G F G F F minor แล้วก็ C ก็จะเป็นอันจบเพลงนะครับ โอเคนะครับส่วนคอร์ดที่สามารถหาดูได้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ www.chordtabs.in.th นะครับผม สามารถไปหาคอร์ดของเพลงที่ว่างได้นะครับจากเว็บ chordtabs ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นนะครับแล้วก็คนที่เพิ่งเริ่มต้นกีตาร์นะครับเริ่มต้นในการเล่นกีตาร์นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันและมีคลิปดีๆมาอัปเดตให้กันเรื่อยๆนะครับผม ทั้งกีต้าร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้าขอบคุณนะครับสวัสดีครับ